มาเป็นเหรียญหลวงพ่อสาวัดบ้านเหล่า เป็นเหรียญที่ไม่ค่อยเจอแล้วกันนะครับ สวยๆนะ ถ้าสวยๆก็ สามสี่ พันนะเพื่อนๆ จดจำภาพจดจำราคา เหรียญหลวงพ่อสาวัดบ้านเหล่าปีศูนย์เก้าแบบนี้ สวยๆนะ สี่พัน ครับ ต่อมาเป็นเหรียญที่พบเจอได้บ่อยนะครับ เขาเรียกเหรียญหน้าบันหลวงพ่อมุม มีเจ็ดกา มีเก้ากาอยู่ที่สภาพความสวยนะ ด้านหลังมีจานบ้างไม่มีจานบ้างนะครับ สวยๆมีจานก็ประมาณหกร้อยนะเพื่อนๆ เนี่ย หกเจ็ดร้อยส่งมาขายแมนได้ อยู่ที่สภาพความสวย เหรียญหน้าบันหลวงพ่อมุมแบบนี้ เจ็ดร้อยครับ ต่อมาเป็นเหรียญรับเสด็จหลวงพ่อคูณนะครับ ชั่วโมงนี้ก็อาจจะขายได้สักห้าร้อยนะเพื่อนๆ ใครมีแบบนี้นะครับ สี่ร้อยนะครับ ส่งมาขายแมนได้ เหรียญรับเสด็จหลวงพ่อคูณครับ ต่อมาเป็นเหรียญเขาเรียกเหรียญไตรมาสหลวงปู่แหวนนะครับ ปีหนึ่งเจ็ดแบบนี้ นี่ต่อโค้ดสองฝั่งนะครับ สวยๆตอนนี้ก็ประมาณห้าร้อยนะครับเพื่อนๆ ใครมีส่งมาขายแมนได้ เหรียญไตรมาสหลวงปู่แหวนแบบนี้ประมาณห้าร้อยครับ